โอ้โหเร็วสมชื่อ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Quick Hanger ต้องบอกก่อนนะครับว่าเราผลิตออกมาหลาย เอส เค ยู มากๆครับ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เริ่มด้วยรางหลักนะครับสำหรับติดตั้งตัวแขวนนะครับ ผลิตจากเหล็กหนามีระดับน้ำช่วยเพิ่มความแม่นยำในการติดตั้งด้วย ตัวรางนะครับมีโลโก้ Pumpkin ปั๊มนูนและฉลุลายฟักทองที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์เราครับ ต่อมาจะเป็นขาแขวนต่างๆนะครับ อย่างขาแขวนตรง ขาแขวนตรงแบบสองชั้น ขาแขวนตัว U ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับสำหรับการเก็บสายไฟม้วนใหญ่ๆ หรือว่าจะเป็นสายยาง ขาแขวนโค้ง ขาแขวนตัว S ตะขอแขวน สิบสอง ตะขอ ชั้นแขวนค้อน จริงๆใช้แขวนอย่างอื่นได้ด้วยนะ ตะกร้าเก็บของ ตัวนี้เนี่ยเรามีให้เลือกทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่เลย ตะขอแขวน ห้า ช่อง พร้อมถาดเครื่องมือ กล่องเก็บอะไหล่นะครับ ตัวนี้สามารถเก็บได้พวกน็อตชิ้นเล็กๆ หรือว่าอะไหล่ชิ้นเล็กๆนะครับ ชั้นวางเจียมือพร้อมกับตะขอเก็บใบ ชั้นวางลูกบ็อกซ์ ชั้นวางเครื่องไฟฟ้าอเนกประสงค์ มันจะเคาะทำไมอ่ะเออชั้นวางสามในหนึ่งชั้นวางนี้มีทั้งตะขอแขวนห้าช่อง ช่องเก็บของ และช่องเก็บไขควงครับ มาดูในส่วนของการติดตั้งกันดีกว่า จริงๆมันไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ทุกชุดที่ลูกค้าสั่งไปเนี่ยภายในกล่องจะมีพุและน็อตให้ไปอยู่แล้ว ให้ทำการเจาะและยึดน็อตให้มั่นนะครับ แต่ด้วยในคลิปนี้เนี่ยผมติดตั้งบนแผ่นไม้นะครับ เพราะงั้นผมสามารถที่จะใช้น็อตยึดได้เลย ไม่ต้องเจาะขั้นแรกนะครับก็ทำการวางให้ได้ระดับนะครับเพื่อความสวยงามก็จะได้ไม่เอียงนะครับ และผมบอกเลยนะครับว่าไอ้เจ้าระดับน้ำที่ให้มากับตัวรางเนี่ยช่วยให้ผมติดตั้งง่ายขึ้นเยอะครับไม่ต้องไปเสียเวลาหาอุปกรณ์เสริมมาเพิ่มเติมเลยครับ และนี่ครับชั้นวางที่จะติดตั้งแตกต่างจากขาแขวนอื่นๆนะครับคือจะเป็นการยึดติดไปกับกำแพงเลย ติดตั้งเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย และในส่วนขาแขวนรุ่นอื่นๆนะครับก็ง่ายๆเลยครับเพียงวางให้เขี้ยวด้านบนเนี่ยเข้ากับร่อง หลังจากนั้นออกแรงกดเพียงเล็กน้อยนะครับให้เขี้ยวด้านล่างเข้าล็อกง่ายมากๆครับหลักการคล้ายๆกับการขัดกันไว้ ผมรับรองเลยว่าแน่นกรึบเลยท่านใดอยากปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยสามารถปรับได้ตลอดแนวรางเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสามารถล็อกค่อมระหว่างรางได้ด้วยนะคือพูดถึงการใช้งานจริงๆเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงแถมรับน้ำหนักได้เยอะด้วยแนะนำให้ติดตั้งบนกำแพงอิฐหรือกำแพงคอนกรีตครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับน้ำหนัก ชิ้นส่วนทุกชิ้นเนี่ยเราผลิตจากเหล็กกล้าที่มีความแข็งแรงมากๆไม่ว่าจะเป็นเหล็กตะขอเองที่หนาถึง แปดมิลลิเมตรตัวรางหลักสามารถรับน้ำหนักได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมเลยครับแล้วผมก็เอามาใช้งานจริงๆนะครับผมรู้สึกสนุกกับการจัดเก็บเครื่องมือขึ้นเยอะเลยครับซึ่งมันก็อยู่ในสตูดิโอที่ผมทำงานนั่นแหละแต่ด้วยความอเนกประสงค์นะครับจริงๆเราสามารถเอาไปแขวนอย่างอื่นได้อย่างเช่นอุปกรณ์กีฬาเครื่องดนตรีหรืออื่นๆตามความประสงค์นะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนคงจะสงสัยทำไมเราถึงให้รางหลักไปเพียง สี่สิบ เซนติเมตรเป็นเพราะว่าบางทีหน้างานของลูกค้าบางท่านเนี่ยมีพื้นที่ที่จำกัดเราจึงอยากให้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าในการจัดเก็บนะครับอาจจะออกแบบเป็นสองชั้นในพื้นที่แคบหรือเอามาต่อยาวจาก สี่สิบ เซนติเมตรเป็น แปดสิบ เซนติเมตรก็ได้เหมือนกัน ท่านผู้ชมต้องลองใช้งานดูครับ อาจจะซื้อชุดเล็กๆ มา test ดูก่อน ผมรับรองเลยว่ามีซื้อเพิ่มแน่นอน ท่านอาจจะสนุกกับการจัดเก็บเครื่องมือขึ้นมากๆครับ และท่านใดสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ